ไม่ต้องจำบทให้เหนื่อย รายได้ดีกว่าเป็นพระเอก ขุมทรัพย์รายได้ยูโรยศวรรธน์ ขึ้นแท่นพระเอกต่อจากเวียร์ ไม่หล่อจริงทำไม่ได้ นั่งต่อหน้าผู้หญิงได้ฟรีชั่วโมงละสี่หมื่น ข่าวล่ามาแรงในแวดวงไฮโซที่เขาเมาส์กันจนสนุกปากอยู่ตอนนี้ ถูกหยิบยกขึ้นมาเล่าว่าด้วยเรื่องราวของพระเอกรูปหล่อที่กำลังมาแรงคนล่าสุด ถ้าเมื่อก่อนพูดชื่ออาจไม่มีคนรู้จัก แต่ตอนนี้เขาดังใหญ่แล้ว บอกปุ๊บรู้จักปั๊บ แก๊งไฮโซกวักมือเรียกให้มานั่งฟังเรื่องราวของพระเอกรูปหล่อคนนี้ว่า เบื้องหน้าก็เป็นหนุ่มนิสัยดี หล่อดีคารมดี กวนนิดๆทะเล้นหน่อยๆ จึงถูกใจแฟนคลับเป็นที่สุด แต่เบื้องหลังของฮีนั้นฟังแล้วไม่อยากจะเชื่อ เพราะมีไฮโซหนุ่มใหญ่คนดังคอยเลี้ยงดูเปย์ให้ทุกอย่างให้ รวมไปถึงประเคนแบรนด์เนมให้พระเอกรูปหล่อไปถ่ายลงโซเชียลอยู่บ่อยๆ ซึ่งหลังจากที่มดดำก็ได้เอ่ยชื่อออกมาตรงๆว่าน่าจะหมายถึงยูโรยศวรรธน์ แต่ความจริงไม่มีอะไรเลย ไฮโซรายนี้รู้จักกับผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มยูโร เลยให้ยืมเสื้อผ้าแบรนด์เนมของตนเองใส่ เพราะขนาดตัวเท่าๆกัน ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ เพราะตนซื้อมาก็ใส่ไม่กี่ครั้ง ที่สำคัญไฮโซหนุ่มก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว แถมมีดีกรีเป็นคุณหมออีกด้วย เพราะหนุ่มยูโรเผยว่าเคารพในรูปแบบของพี่ชายที่เคารพไม่ได้มีอะไรอย่างที่เป็นข่าว และตอนนี้เองหนุ่มยูโรก็เรียกว่างานชุมฮอตมากๆ เงินไหลเข้ากระเป๋าแบบไม่ขาดสาย รวยชนิดที่ว่าไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาเงินของหนุ่มใหญ่คนไหนมาเลี้ยงให้เสียชื่อ อีกทั้งหนุ่มยูโรยังเจอหนทางสร้างรายได้ใหม่อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่เคยมีรายได้ถล่มทลายจากการไลฟ์ผ่านทาง ติ๊กต็อก สำหรับยูโรยศวรรธน์ทวาปี จนตอนนี้ได้ตำแหน่งเจ้าพ่อไลฟ์สด ซึ่งล่าสุดได้เจอพระเอกหนุ่มหล่อหน้าใสที่มาเดินสายโปรโมทละครเรื่องใหม่ล่าสุดที่เจ้าตัวเล่นอย่างเรื่องเข็มซ่อนปลาย จึงไม่พลาดที่จะคุยถึงเรื่องราวได้จากการ จึงไม่พลาดที่จะคุยถึงเรื่องราวได้จากการไลฟ์ผ่าน ติ๊กต็อก ซึ่งพระเอกหนุ่มก็ได้เปิดเผยถึงรายได้ในการไลฟ์ให้ฟังว่า เวลาไลฟ์ใน ติ๊กต็อก ก็จะได้ของขวัญจากแฟนๆ ผมเคยได้เงินหลักแสนจากการไลฟ์ผ่าน ติ๊กต็อก ตอนนั้นได้เดือนละ สามถึงสี่ หมื่น ไลฟ์ธรรมดาหนึ่งชั่วโมง ก็ร้องเพลงบ้างคุยกับแฟนๆ ก็สนุกดี เขาก็ส่งของขวัญมาให้ ผมเคยได้ปราสาทด้วยที่เขาบอกว่ามีมูลค่าเยอะสุด แต่ผมไม่รู้เลยว่าคิดเป็นเงินได้เท่าไหร่ ตอนที่ไลฟ์ช่วงนั้นผมสนุกนะ ตอนนั้นละครยังไม่เปิดกล้องก็มีเวลาไลฟ์ แต่ตอนนี้ผมต้องทำงานถ่ายละครก็เลยไม่ได้ไลฟ์เลย เพราะการไลฟ์มันใช้พลังเยอะ ต้องคุยคนเดียวร้องเพลง entertain แฟนๆร้องเป็น สิบยี่สิบ เพลงคนเดียวในหนึ่งชั่วโมง มันเหนื่อยมาก ทำให้ไม่มีพลังไปทำงานในวันรุ่งขึ้น พอเขาส่งของขวัญมาให้ เงินก็จะเข้าบัญชีเราเลย โอนเข้าพร้อมเพย์ ช่วงละครพีคๆ วันหนึ่งก็ได้หลายหมื่นอยู่ในชั่วโมงกว่าๆ ผมไลฟ์อยู่เดือนสองเดือน ได้เดือนละหลักแสนครับ เรียกว่าทั้งหล่อทั้งรวยมากๆ สาวๆเปย์ให้ขนาดนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ารายได้ดีมากๆ ไม่ต้องมาคอยจำบทละครให้เหนื่อยอีกด้วย แบบนี้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนหมดคะเนี่ย